การรายงานผลการปฏิบัติงานของผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ว่าที่ร้อยตรีบรรจงดอกอิน ผู้อำนวยการโรงเรียนม่วง 30 amphawan วิทยา ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ว่าที่ร้อยตรีบรรจงดอกอิน ได้วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ โดยมีแผนที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา และดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการพัฒนาคุณภาพอย่างรอบด้าน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น นิเทศ ติดตามการใช้หลักสูตร และนำผลมาปรับปรุงพัฒนา โดยจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อสร้างองค์ความรู้ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาการเรียนการสอนขั้นสูง ด้วยรูปแบบ Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะสมรรถนะการเรียนรู้สู่การสร้างนวัตกรรมของครู สนับสนุนให้ครูและผู้เรียนสามารถใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยี ได้จัดอบรมสร้างสรรค์นวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะสมรรถนะแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 สังคมดิจิทัลสำหรับรุ่นอัลฟาแห่งโลกอนาคต และจัดอบรมเทคนิคการทำแฟ้มสะสมผลงานสำหรับนักเรียนชั้นม.6 คิดค้นและปรับเปลี่ยนกระบวนการนิเทศ กำกับติดตามและประมวลผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยได้พัฒนารูปแบบการนิเทศภายในแบบ Coaching and PLC โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน เพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาคุณภาพ ศึกษา วิเคราะห์ วิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยได้จัดโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสำหรับนักเรียนชั้นม.3 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้บริหารจัดการให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยได้ถ่ายทอดแนวปฏิบัติให้แก่คณะครู เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม คิดค้น ปรับเปลี่ยน และพัฒนาระบบการบริหารกิจการผู้เรียน และจัดกิจกรรมช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง สร้างความเชื่อมั่นต่อผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยได้จัดประชุมผู้ปกครอง มอบทุนการศึกษา และมอบทุนปัจจัยพื้นฐานให้แก่นักเรียน และจัดโครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมสำหรับระดับชั้นม.1 และม.4 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ริเริ่มและส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีภายในสถานศึกษา โดยได้จัดอบรมการใช้โปรแกรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนออนไลน์ STU MIS มาใช้ในโรงเรียน เพื่อสร้างความเข้มแข็งของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารทุกด้านของโรงเรียน ใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วม และสร้างนวัตกรรมเพื่อให้โรงเรียนพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างความร่วมมือและประสานกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญ จัดกิจกรรมวันสถาปนาโรงเรียน มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนจำนวน 285 ทุน เป็นเงิน 277,500 บาท ร่วมประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีและอำเภอม่วง 30 จัดโครงการตลาดนัดวิชาการ โดยความร่วมมือจากสถาบันระดับอุดมศึกษา อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งเสพติดร่วมกับอำเภอม่วง 30 ต้อนรับผู้ตรวจเยี่ยมนักเรียนผู้ได้รับทุน มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชน ในพระบรมราชินูปถัมภ์และต้อนรับคณะศึกษาดูงาน เรื่องโรงเรียนมาตรฐานสากล ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ดังนี้ ร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรม ผลการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของสพฐ.ประจำปี 2567 ร่วมติดตามการดำเนินงานโรงเรียนคุณภาพ ตามโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพระยะที่ 2 ศึกษาดูงานการบริหารจัดการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ร่วมประชุมการขับเคลื่อนคุณภาพการจัดการศึกษามัธยมศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยสพฐ.ร่วมการประชุมสัมมนาทางวิชาการ จัดโดยสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย เป็นวิทยากรประจำกลุ่ม การพัฒนาตามหลักสูตรการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา หน่วยพัฒนา สพม.101 เป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาของสพม.อุบลราชธานีอำนาจเจริญ เป็นคณะกรรมการการประเมินภาคคอความเหมาะสมกับตำแหน่ง การสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้ง บุคคลเข้ารับราชการ เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสพฐ.ปี 2567 เป็นวิทยากรการฝึกอบรมลูกเสือ หลักสูตรลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา รุ่นที่ 5 ณ ค่ายลูกเสือจังหวัดอุบลราชธานี เป็นคณะกรรมการการตัดสินประกวดรางวัลโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 12 ปีการศึกษา 2565 ถึงปีการศึกษา 2566 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำนวน 8 รายการ การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลให้ได้รับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจดังนี้ รางวัลด้านสถานศึกษา โรงเรียนม่วง 30 amphawan วิทยา ได้รับรางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ OBEC QA ประจำปี 2566 ได้รับรางวัล IQA Awards ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ปี 2566 ได้รับรางวัลเครื่องหมายคุณภาพพิเศษ แห่งสพฐ OBEC Special ประจำปี 2566 ระดับ 3 ดาว จำนวน 5 ด้าน และระดับ 1 ดาวจำนวน 1 ด้าน ได้รับโล่หน่วยงานที่ให้การสนับสนุนโครงการกาชาดหัวใจครู เพื่อเด็กและเยาวชนไทยอ่านออกเขียนได้ ครบ 3 ปี จากสภากาชาดไทย ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัย และเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในระดับประเทศ ได้รับเกียรติบัตรสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบ O-NET ปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาไทยระดับชั้นม.3 ตั้งแต่50%ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ รางวัลด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัล OBEC Awards ครั้งที่ 12 ปีการศึกษา 2565 ถึงปีการศึกษา 2566 โดยได้เป็นตัวแทนของสพม.อุบลราชธานีอำนาจเจริญ เข้าแข่งขันระดับภาคจำนวน 8 รายการ และได้เป็นตัวแทนเพื่อไปแข่งขันในระดับชาติจำนวน 2 รายการ รางวัลด้านผู้เรียน ได้รับรางวัลระดับพลอย โครงการเด็กอวดทำดี จากคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ สำนักงานนายกรัฐมนตรี ประจำปี 2567 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันตอบปัญหากฎหมาย เนื่องในวันรพี ประจำปี พ.ศ. 2567 รอบคัดเลือกส่วนภูมิภาค ระดับมัธยมศึกษา และเป็นตัวแทนเพื่อไปแข่งขันในระดับประเทศ และเด็กหญิงโชติรสกองเงิน นักเรียนชั้นม.1/7 ผ่านการคัดเลือกเป็นนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย รุ่นไม่เกิน 17 ปี ตามโครงการ FA Thailand Talent ID 2024 ว่าที่ร้อยตรีบรรจงดอกอินทร์ มุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้นำในการพัฒนาการศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา จนเกิดเป็นผลสำเร็จในการปฏิบัติงาน รักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ มีความซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบต่อหน้าที่ มุ่งผลสำเร็จของงาน และมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ